ถ้าพวกนายไม่กดไลค์คลิปนี้และคอมเมนต์ ฉันก็จะเอาลำแสงสเปเซียมยิงใส่พวกแก ที่เหลือ ฝากดูด้วยล่ะ ท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นอุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์นั่นเอง ก็ในเกมก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้เล่นแค่สองแถวเพราะน่าจะถ้าได้ทั้งหมดนี่อาจจะยาวมากเลยคลิปเนี่ย เริ่มจากอุลตร้าแมนดีไหมทุกคน ไปทุกคนไปเล่นกันเลย ไปกันเลย เย้ เปิดมาเขาจะให้เราเล่นอย่างนี้ โอเค เขาจะตัวเราจะเล็กมากมากเหมือนคนแคะ แล้วก็แปลงร่าง โคตรสวย อันนี้เขาเปิดเล่นตั้งนานแล้วนะ แต่เขามาอัปเดตปีนี้ไง ปีที่แล้วด้วยซ้ำ ก็ ท่าแรกก็ ท่าต่อย มีที่จริงมีเสียงนะแต่ผมปิดไว้ ลำแสงสเปเซียมก็อย่างนี้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากกับลำแสงสเปเซียม อันนี้อุลตร้าสแลช อุลตร้าบาเรีย ก็ไปดูสัตว์ประหลาดกัน ไม่รู้มาอย่างนะ หรือยังไม่เกิดวะทุกคน เกิดยังวะ เกิดยัง เกิดยังนะ เกิดยังนะ เกิดยัง ยัง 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 ยังไม่เกิดแล้วทุกคน ถ้าเกิดแล้วจะให้ดูนะครับทุกคน เฮ้ย ฮารุเกะ นายมาอยู่นี่ได้ยังไง โอ้โห เจอฮารุเกะทุกคน เจ๊เท่ ก็ไปดูตัวต่อไปอย่างอุลตร้าเซเว่นกันเลย ไปดูกันเลย ไปดิ อ้าว ไปดิดิ เฮ้ย ก็ถือว่าขอเรื่องชมนะ เรื่องชมคือหัวในเกมเนี่ยสวยมาก อุลตร้าแมนกับชุดอัลเทอร์ทัมเมอร์เนี่ย ก็ถือว่าดี ตัวต่อไปคือไม่ใช่เซเว่นนะเป็นโซฟี่ ผมเข้าใจผิด แปลงร่างเป็นโซฟี่ มาแล้วมาแล้ว โซฟี่โคตรเท่ มาอย่างเท่ สมแล้วเป็นพี่ใหญ่แห่งตระกูลพี่น้องอุลตร้า และเป็นกระสอบทรายให้กับอุลตร้าแมนเบเรียล หรือเบเรียลนั่นเอง ถ้าต่อยนะ ต่อยก็เป็นประมาณนี้ อันนี้ M87 ถ้าไม่ตาย ก็เป็นอย่างนี้ ก็ อันนี้อะไร เอ้ย อีด้านนี้ แต่ผมลืมชื่อ อันนี้ก็ลืมชื่อเหมือนให้พลังเลยทุกคน อุ้ย อันนี้เขาแป๊บนึง เราบิน อันนี้เขาใช้ตอนบิน ผมจำได้เลยอุลตร้าแมน โซฟี่เนี่ยรูปกลมๆเนี่ยผมจำได้เลย บิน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  แล้วก็มาตึ้งเยสเท่ โซฟี่เท่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลย ก็ เฮ้ยสัตว์ประหลาดมาทุกคน หนีก่อนหนีก่อน เราไม่สู้เราไม่สู้ M87 อุ้ยไม่ได้พลังหมด เออนี่โดนปะวะเฮ้ยมันจะโดน อันนี้ อู้เอาปีเล็งผิดอีกอ่ะ อันนี้ใช้ตอนบิน เราไปเรียกอุลตร้าแมนแจ็คมาช่วยก่อนเอ้ยไปเรียกเซเว่น โอ้โหมนุษย์ดาวเมฟิลัสก็มาอีกเอ้าเอ้ย ไปละเป็นอุลตร้าเซเว่น เฮ้ยเดี๋ยวบินหนีก่อนบินหนีก่อนไปที่ภูเขาก่อนทุกคน ไป ก็ โอเคถึงเราจะหนีไงเราก็ไม่น่ารอด มา วายช็อตลำแสงเซเว่น วายช็อตก็ มีประมาณนี้ อะไรอีกดี detail ก็เป็นอย่างนี้อันนี้ Eye Slugger เกมนี้ไม่สามารถถอด Eye Slugger มาโยนได้นะอันนี้ Ultra Barrier อันก็ Ultra Laser หรือเปล่าจำไม่ได้ละ ไปดูอุลตร้าแมน แจ็คไหม เออไปดูอุลตร้าแมนแจ็คกันเนาะ ก็เซเว่นก็เหมือนกับ ตัวอื่น ก็ ไปเรียกแจ็คก่อนนะ แจ็คมา ขอโทษที่ไม่ได้ถ่ายตอนแปลงร่างนะคือมัน สัตว์ประหลาดเมฟิลัสมันมาพอดีไงทุกคน อันนี้ เหมือนทุกทีไม่ต้องดูหรอกสเปเซียมเนี่ย ก็อันนี้อะไรอันนี้ปลาปะปลาเออ อันนี้อุลตร้าหอกของแจ็ค แจ็คก็อย่างนี้อย่างนี้ เขาเปลี่ยนได้สองโหมดนะอีกโหมดหนึ่งเหมือนจะเป็นโล่ปะใช่โล่เกมนี้มีโล่ เขาไม่มีอุลตร้าบาเรียนะ เขาได้ใช้เป็นเรียกว่าไงเรียกว่า โล่ของแจ็คเลย ผมก็ไม่รู้ว่าโล่มันเรียกว่าอะไรนะโล่ของอุลตร้าแมนแจ็ค ในสองอันเนี้ยจะเป็นอันเดียวกันแต่เปลี่ยนได้สองโหมด โอ้ยแปลงร่างเป็นเจ้ามนุษย์อุลตร้าแมนเอส ไอ้นี่ก็ตามฉันอยู่ได้ไอ้เมฟิดัส ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปก่อนโอเคถึงก่อนละ พอข้ามเมื่อกี้นะ เมตาเดียม เราใส่เดียวกันแหละแต่เปลี่ยนชื่อไงมันเปลี่ยนชื่อเก่งๆว่ะ อันนี้อุลตร้าเลเซอร์ อุลตร้าสแลชปะแต่ไม่ได้แล้วอ่ะ อันนี้ดาบของอุลตร้าแมนเอส ดาบ part นี้ก็เล่นแค่2แถวพอเนาะ อันนี้อุลตร้าบารีเหมือนทุกทีแหละเล่นแค่2แถวพอ แล้วคลิปมันยาว แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนทาโร่ โอเคทาโร่มาแล้วท่านผู้ชมทาโร่มาแล้วทาโร่มาแล้ว โอเคทาโร่มาจึ๊ก โอเคถ้าต่อยก็เป็นประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก เอาสายสตอเรียม ท่าเปลี่ยนนะครั้งนี้ท่าเปลี่ยน มันเปลี่ยนตั้งแต่เอสแล้วล่ะ อุลตร้าไดนาไมต์ทุกคน โอ้ยโอ้ย อุลตร้าบาเรีย พอใช้ไดนาไมต์มันจะเหลือแค่นี้ แล้วก็ ตัวที่2ของแถวสุดท้ายนั่นก็คือ อุลตร้าแมนเลโอ ยามาแล้วยา เดเท่ เลโอโผล่ปรากฏกาย มาโอ้ยแป๊บนึง ต่อยต่อยอันที่ท่าต่อย ต่อยเนาะต่อย ต่อย อันนึงก็ ดีลำแสงอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว ผมจำแต่ตัวชื่อนะโอ้ยลูกถีบอะโคตรเท่ อันนี้คือลำแสงที่ต้องใช้กับอาสตรานะ ต้องร่วมมือกันแต่ผมเล่นคนเดียวไง ไปดูน้องเขากัน ไปเล่นตัวน้องเขากัน มีอะไรอีกอะไม่มีแล้วเนาะไป อาสตรานี่เราไม่ต้องแปลงร่างนะครับเขาจะมาให้เลยทั้งตัว นี่ต่อยต่อยต่อย ต่อยนะครับต่อย แล้วก็ต่อยแล้วต่อย แล้วก็อะไรอีก ลำแสงที่ต้องใช้กับเลโอเหมือนกัน ใช่ทุกคนต้องใช้คู่กันอะ แล้วก็ลำแสงที่หัว มาเซเว่นเลยอุ้ยลูกเตะอีกแล้วอุ้ยแต่อันนี้แรงกว่านะเลโอก็แรงนะแต่มันไม่ค่อยแรงมาก ก็ขอไม่มีอะไรละไว้เจอกันนะบ๊ายบายไว้เจอกับเกมคลิปอื่นนะคลิปต่อไปจะเป็นอีก2แถว ตั้งแต่อุลตร้าแมน80อุลตร้าแมนโจเนส แล้วก็อุลตร้าแมนพาวเวอร์นั่นเอง ก็ เอาไว้เจอกันนะ คลิปหน้าบ๊ายบาย ฮ่า